Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องช่างหนุ่มนะครับประธานสุธรรมานะครับวันนี้นะครับผมจะไปแบบเร็วๆคลิปสั้นๆหน่อยนะครับผมเอาแบบกระทัดรัดเลยนะครับวันนี้ผมจะมาตั้งสันนี้นะครับโดยไม่ใช้กระดาษกาวโดยไม่ใช้ลวดขีดเส้นแล้วตัดสีโป๊ทั้งสิ้นเลยนะครับผมนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคนะครับผมขอออกตัวก่อนนะครับผมว่าเทคนิคนี้นะครับผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับผมได้เทคนิคนี้ก็ผมได้ลอกเลียนแบบมาจากอาจารย์เอกนะครับอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับที่เป็นอาจารย์ที่ปั้นรถโบราณอยู่นะครับผมอาจารย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญในการปั้นสีโป๊นะครับปั้นสีโป๊ปั้นแต่งตั้งสรรอะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์จะถนัดในงานปั้นนะครับแล้วเทคนิคนี้ผมก็ได้มาจากอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับผมก็คือวิธีการตั้งสรรโดยไม่ใช้กระดาษกาวหรือว่าไม่ต้องตัดขอบสีโป๊นะครับซึ่งนั่นจะเป็นเป็นเป็นปัญหาจะทำให้สีโป๊แตกตามขอบเวลาที่เราตัดนะครับผมแต่ว่าถ้าทำงานในลักษณะนี้สีโป๊ตรงนี้จะไม่แตกนะครับอันนี้อาจารย์เอกบอกว่าถ้าโป๊หนามีสิทธิ์แตกแน่นอนในอนาคตนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราถ้าจะทำสันให้โค้งมนตรงนะครับจำเป็นที่สุดเลยคือต้องขัดขอบล่างนี้ให้โค้งมนได้รูปทรงก่อนนะครับไม่งั้นสันจะไม่มีทางได้สัดส่วนที่สวยงามแน่นอนครับผมก่อนจะทำสันบนให้ตรงนะครับเราต้องทำโค้งด้านล่างนี้ให้ได้รูปทรงก่อนนะครับผมหลังจากนั้นก็ผสมสีโป๊เลยนะครับเทคนิคนี้ผมก็ยกเครดิตให้กับอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับผม Facebook ก็อาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำได้ปั้นรถโบราณอยู่นะครับผมก็จะมีความชำนาญเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องการตั้งสรรค์กับงานปั้นสีโป๊อะไรพวกนี้นะครับผม ในคลิปนี้ในเทคนิคนี้จะไม่มีการติดกระดาษกาวจะไม่มีการเอ่อเอาลวดมาขีดเหมือนที่ผมทำในลักษณะคลิปแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมแบบง่ายๆแบบฉับไวรวดเดียวจบเลยครับได้ทั้งสันบนสันล่างในขั้นตอนเดียวเลยนะครับผม มาดูกันครับหลังจากผสมสีโป๊เสร็จนะครับเราก็ โป๊หน้าบนหน้าล่างในบริเวณที่ต้องการจะให้เป็นสันนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็นสันบังโคลนนะครับ ก็รถคันนี้ก็ Honda Prelude คันเดิมนะครับผมซึ่งผมก็ได้มาทำรอบที่สองแล้วนะครับถ้าเกิดพี่น้องยังไม่ดูคลิป เอ่อ Honda Prelude คันนี้ในขั้นตอนทำตั้งแต่ครั้งแรกนะครับอันนี้คือ ทำครั้งที่สองหลังจากเกิดอุบัติเหตุกลับมาซ่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับผมเข้าเรื่อง นะครับ หลังจากแตะสีโป๊เข้าไปแล้วนะครับผม ผมก็จะใช้นะครับมีดโป๊พลาสติกรีดกดหน้าบนให้เรียบก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนบนมันเป็นส่วนโค้งนะครับผมก็ใช้มีดโป๊พลาสติก กดรีดลากยาวๆนะครับต้องลากยาวๆมือนิ่งๆให้จบภายในเที่ยวเดียวนะครับ หลังจากได้ ส่วนที่เป็นส่วนบนแล้วนะครับผมจากนี้นะครับ เราจะทำขอบสันล่างนะครับให้โค้งและให้คมขึ้นมานะครับผม โดยเทคนิคนี้จะทำสันบนสันล่างในขั้นตอนเดียวจบเลยนะครับผม แล้วเนื้อสีโป๊ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่นะครับ ผมจะเอามาล็อกแบบนี้นะครับก็ต้องออกตัวอีกนิดนึงนะครับผมต้องให้เครดิตอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าเทคนิคนี้ผมไปลอกเลียนแบบของอาจารย์เอกสิทธิ์มาแล้วเอามาปรับใช้กับหน้างานนะครับซึ่งซึ่งนะครับใช้ดีมากๆนะครับขอบอก พอได้ ระยะแล้วนะครับก็ใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับล็อกล็อกด้านล่างไว้นะครับ แล้วก็ตั้งมีดโป๊ตั้งลักษณะตั้งฉากแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากผ่านไปแบบง่ายๆเลยนะครับผมแต่ว่านิ้วชี้ที่จับมีดโป๊ด้านล่างอยู่ห้ามขยับนะครับถ้าขยับปุ๊บเนี่ยเส้นมันจะไม่โค้งมนตรงเท่ากันนะครับผมต้องจับไว้แล้วก็ห้ามขยับเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมง่ายง่ายมากๆเลยคือเทคนิคนี้ง่ายมากๆเลยต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับที่มอบประสบการณ์แล้วมาแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับนำเทคนิคนี้มาเผยแผ่ออกไปให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจงานซ่อมสีรถยนต์หรือว่าผู้คนที่สนใจในงานด้านนี้นะครับเห็นไหมคุณผู้ชมโอ้สุดยอด เที่ยวเดียวครับได้สันบนสันล่างแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งสีโป๊จะไม่แตกในขอบสันในอนาคตเลยครับ มันสุดยอดครับคุณผู้ชมโอเคครับคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้เลยสั้นๆขอขอบคุณอาจารย์เอกมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ